มาดูผลงานปุ๋ยใบหยกของเรานะครับ ข้าว สวยใสเลยครับ สวยงามมากไม่ล้มเลย ไม่มีหญ้า ดูครับสวยมากสวยมากข้าวเป็นก้อนๆเลย นี่ครับปุ๋ยผลงานของปุ๋ยแร่ธาตุภูเขาไฟแล้วนะครับ เจ้าของนาไม่มายอมมาเป็นพรีเซนเตอร์ให้ ให้ถ่ายทำเองเลย ดูครับ ปุ๋ยแร่ธาตุภูเขาไฟ ราคาแค่ สามร้อยห้าสิบบาทครับ สำหรับ ท่านเกษตรกรที่ ทำนานะครับหรือทำ พืชไร่อย่างอื่น เราจะใช้ปุ๋ยที่แพงอยู่ทำไมครับ เดี๋ยวนี้ราคาเป็น พันแล้วครับ ปุ๋ยของเราแค่สามร้อยห้าสิบบาท ก็ช่วยได้ครับ เป็นการลดต้นทุนได้อย่าง มากโขอยู่ ครับ และผลผลิตก็ไม่ผิดหวังครับผม ดูครับ แต่ข้าวปลอมปนมันจะเยอะหน่อย ไม่เกี่ยวกับหญ้าตัวนี้ นี่ยังไม่ได้พ่นกิ่งทองนะครับใช้แค่ใบหยกอย่างเดียว ปุ๋ยแร่ธาตุภูเขาไฟนะครับ ปลอดสารเคมี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ข้าวก็งามอย่างที่เห็น ตัดสินใจเอาครับว่าจะใช้ปุ๋ย ราคา สามร้อยห้าสิบ บาท หรือจะใช้ พันกว่าบาท นี่ครับ สามร้อยห้าสิบ บาทก็ผลงานอย่างที่เห็นครับ นี่ใช้แค่ปุ๋ย ใบหยกอย่างเดียวนะครับ ไม่มีเคมีเลย เป็นการลดต้นทุน แล้วก็เพิ่มผลผลิตนะครับ รับรองไม่ผิดหวังครับ ใบหยกครับผม สวัสดีครับ